รายงานตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ว่าผู้สื่อข่าวจากสื่อมวลชนแขนงต่างๆได้รับแจ้งจากทำเนียบรัฐบาลว่าในเวลา สิบสามนาฬิกาพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อบรรดาผู้สื่อข่าวได้ไปพร้อมยังตึกสันติไมตรี นายกรัฐมนตรีได้มาพบเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมด้วยบรรดาแกนนำห้าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลและผู้อำนวยการจากโรงพยาบาลต่างๆโดยมีข่าวว่าจะเป็นการแถลงเกี่ยวกับยอดผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บที่แท้จริง อย่างไรก็ตามเมื่อผู้สื่อข่าวจะตั้งคำถามสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่าตนจะมาแถลงข่าวผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเท่านั้นโดยจะไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวจึงทำให้เกิดความสับสนจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีได้เดินทางกลับออกไปขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นห้องทำงาน และต่อมาได้มีการแถลงข่าวผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา สำหรับสาเหตุความผิดพลาดและความเข้าใจผิดในการแถลงข่าวครั้งนี้คาดว่าเกิดจากความผิดพลาดในการประสานงาน นายณรงค์วงศ์วรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมเปิดเผยว่าคงเกิดการเข้าใจผิดกันแต่สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นรัฐบาลพยายามอย่างดีที่สุดที่จะไม่ให้นองเลือด อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีคงจะไม่ลาออก ห้าพรรคการเมืองก็จะไม่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล และยังให้การสนับสนุนพลเอกสุจินดา แต่ตนก็รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคิดว่าคงไม่มีใครอยากให้เป็นเช่นนี้ เรื่องนี้พรรคร่วมรัฐบาลจะต้องมีการปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง นายสมัครสุนทรเวชรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคประชากรไทยได้เลี่ยงที่จะตอบคำถามว่าจะสนับสนุนพลเอกสุจินดาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่
ใช่มันหมายถึงว่าตอนนี้ว่ามีคนแจ้งทีวีแล้ว
และได้กล่าวอ้างเหตุการณ์จราจรในเมืองลอสแอนเจลิสเมื่อเร็วนี้ว่าเหตุการณ์นั้นประธานาธิบดีจอร์จบุชได้กระทำการอย่างใด แม้ผู้สื่อข่าวจะสอบถามถึงความรับผิดชอบในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นายสมัครก็กล่าวว่าไม่ใช่หน้าที่ของตน
คุณรอเดี๋ยวดิ You must wait.
ที่จะตอบคำถาม
They're going to explain to you. Just wait for the Prime Minister. Why did he leave?
Is he coming back?
He must come back. There's a misunderstanding.
ท่าน
Actually, it will be a
Misunderstand แล้วไปทำไมอ่ะทีนี้
คุณหุบปากก่อน
คุณก็ต้องหุบปากคุณบ้างสิ
อ่าแล้วจะถามทำของอ่าผมหุบปากก่อนคุณหยุดดิ
ท่านคะเดี๋ยว
อ่าผมหุบปากก่อนแล้วไง
ท่านคะ
อ่าโอ้
ท่านคะเดี๋ยวท่านคะเดี๋ยวตอบคำถามนี้นะคะ
On the first place, it is a televised nation nationwide, but there's a misunderstanding. Only Radio Thailand come. So now they call the T V to come to cover. That's all.
ท่าน
There's a misunderstanding.
So is he coming back?
Who?
No.
You ask him when he comes.
ท่านคะ
Ask him when he comes.
ท่าน
Huh? Is he coming back?
ท่านคะ
Yes. We are waiting for the, the T V. It's a misunderstanding. It's Radio Thailand is here.
ท่านคะในฐานะที่ท่านร่วมพรรครัฐบาลอย่างนี้ แล้วมีการเรียกร้องให้พรรครัฐบาลเนี่ยเลิกสนับสนุนพลพลเอกสุจินดาไม่ทราบอันนี้ท่านคิดเห็นไงคะท่านจะทำอย่าง
คุณรอก่อนยังไม่ถึงเวลาตอบ
อ๋อและและที่สมเด็จพระเทพท่านทรงขอร้องให้ยุติการฆ่าฟันกันนะคะ
อ่า
ไม่ทราบว่าอันนี้ทางพรรครัฐบาล
ก็เขาก็ยุติกันแล้วไม่ใช่